พี่น้อง อา
ถึงเดือนถึงแสนคอยโอนเข้าบัญชี
หารสำหรับ บ่แม่นสำหรับลิงแต่แค่ลิงคนก็กินได้
เออ
กินกล้วยเพิ่มพลัง
ผมสิกินต้มมีน้ำผมอยู่บ่
เพิ่มพลังนะจ๊ะ
บ่
บ่ปานไปสิต้มมีถ้าดังไฟติดกระซาผุนำเด้อ
หามดังหามติดจะหาม
อยู่เบีย
ดังไว้แล้วดังไว้ตอนเที่ยงเลยถามติดน่ะ
โนผมแพม
หนึ่งพอมแพม
ไม่ได้พี่น้อง กินกล้วยก็เกี่ยวขา
หนึ่งพอมแพมมันแปลว่าไหนปาน
แอมโนโน
<laughs>
หมายตั้งใจเฮีย น้องพัมแพมไปมาปันทองพี่บ่าวมาพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาว18คือเก่าเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็เป็น EP 2เนาะออกมา EP 1ก็อัปเดตน้ำท่วม คลิปนี้เป็น EP 2เนาะพี่น้องเฮากะมื้อนี้สะอ่อนมาเกี่ยวข้าวซอยกับแม่น้อยเนาะเฮาสิต้องเกี่ยวข้าวสืบต่อหลังจากโจะการเกี่ยวข้าวไป 3-4 มื้อเนาะเนื่องจากว่าพายุเข้าพี่น้อง พายุบ่ได้เข้าแต่ลาวเนาะพี่น้องเขาไทยนำกะเป็นกำลังใจให้พี่น้อง FC ฝั่งไทยทุกคนเนาะพี่น้องฝั่งไทยเนาะพี่น้องที่ว่าเขาเจ้าแห้งถ่วมบ้านถ่วมเพื่อนเนาะเฮาถ่วมแต่แบบ ถ่วมแต่หน้าถ่วมแต่นี่กะจังถือว่าบ่หนักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อมื้อนี้กันลงเกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตามวิถีชีวิตเนาะข้าวก็บ่ได้ให้นะคะหกไร่เกี่ยวบ่ได้จักเทื่อโยเกี่ยวได้สองไร่กะโจะมันตามสภาพอากาศเนาะพี่น้องดิข้าวพอกับกองไว้เที่ยงๆบุตากนั่นสาวนั่นเสือนั่นเนาะ ไปสิลงเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้อง เขามีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย นี่ เขามีแต่หญ้าหญ้ามีแต่เขา ยังบ่หลายดอกนี่ ที่เกี่ยวนะนี่ เลยกันนี่ ที่กูขึ้น ไปเลยชื่อเมียหน่อยก็มีเรื่องแค่เนาะ น้ำเต็ม ใครจะกูขึ้นได้ แม่ว่านี่เนี่ยยังมาบ่ได้เดี๋ยวเขาว่า ขนาดว่ามันบ้านนี่แดดๆได้มียังบกซ้ำนี่นึง
อย่าไปสู้มันมันติด
ติดแล้วบาทเนี่ย
อย่าไปสู้
เนาะไม่น้อย ก็มีเรื่องเกี่ยวได้ซ้ำนี่แหละ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ยิ้มข้าจะดังไพ่เขา11น่ะยังข้าละถอก็สิบ่เอาหัวออกมา คันเอาหัวออกมาก็ได้ง่ายหัว
มากับนี่พี่น้องเออก็สิลำบากเลยแหละ
โอ้โห ยังน้ำเกี่ยวนะพี่น้องเนี่ยห้องน้ำมันหลวดเนาะ ฝนตกเหรอ
บ่ยากหนักก็ดียานแต่มันตก
ปวดเศร้าอ่อนแอนอรซอน
มีหนาม มีหนามสิเป็นเบี้ยเสือมันสูงอยู่ แต่ยานเถียงข่อยให้ใส่ลองคือ
นี่เนาะพี่น้องเกี่ยวเป็นกำคือเก่าน่ะ บ่ได้เกี่ยวเป็นพรเนาะ ลงน้ำมือที่สอง หลอกที่สอง น้ำเวลากันลงหลายหลอด
หาหกไห้หนึ่งพี่น้องไห้กันเนาะหน่อยดอกไว้ง่าย
บ่ไง ที่แต่เนี่ย
นี่เป็นหยัง
นี่ก็ กลางออกค่ะ จะเป็นกำ โอ้ โอ้ no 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 เนี่ย เอาไหมไปกำขัด ยกอันนี้เนี่ย
หยาลาย
เอาไปหยอดกระดูกไม่แก่ เจ้าห่อนะ แกงปลากินข้าวเที่ยงนะจ๊ะพี่น้องเลยเวลา11 โมง แดดจักแดดพ้นหรือแดดอีหยัง มาทางใจดินซะ
อืม
โอ้โห มันบ่ได้เลือกค่ะ
ต้มแต่ว่าสิขายต้มว่าสิขายกิน <laughs> ตานโควิดอยู่นะ พี่น้องเลย ขวบปลา ตอนโตไปโตอะไรมา
กบได้สิแกง พี่น้องมาสิแกงปลาใส่หมักบวบเด้อพี่น้องเด้อ หมักบวบ
ฟังไทยกับเอื้อน
บวบเพื่อนแหละ โอ้โหนี่เรียกว่าเขาน่ะ
แม่นก็จะไปเอ็นนี่ มะเขือเขียวจ้ะ
หมักบวบคือเดียวแหละ
มะเขือเขียว
แกงปลา หนังไปยังนี่อยู่พี่น้องแน่น น้ำก็ยังขึ้นอยู่นี่
มะเขือเขียว
โอ๊ยโอ๊ย
อ้าว
<laughs> โอ๊ยมันแม่ง
เกือบ
หัวแม่ง
มันเถาน่ะ
พี่น้องถ้าได้บวบกับได้ปลานอนรอถามหมอโพดเท่าจังสิไปจัดการเนาะ โอ้ยหมอเขาเริ่มผดแล้วเนาะ ปลาใส่ลงไปเลยพี่น้อง
เดี๋ยวว่าจะต่อ
โอ้ มีปลาบ่ท่านเหรอเนี่ย ตักศพพอดีเนาะใส่ลงไปเลย
อ่า
ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง
พ่อมาพี่หน่อย
พี่น้องนี่นะ ใส่ปลาเดี๋ยวพี่นัวได้ป่ะเนี่ยเด้อ ปลาเดี๋ยว เป็นนัวพี่น้อง นี่ ใส่สมพอดีได้หน่อยจะไปเก็บผักกระเนียงมาใส่ ใส่หนองบวบลงไปพี่น้อง แกงปลาใส่บวบ
อืมอะไร
นี่ ซ้ำสีสด พี่น้อง เก็บผักกระเนียงพี่น้อง ไปใส่ แกงปลาลืมถือผักอีตูมาเนาะ ใส่ผักกระเนียงอีกแล้ว ลืมถือผักนางตูมา เขาก็ใส่ผักขะแยง นี่ แกงปลาใส่ แกงปลาดุกปลาค่อเนาะปลาเค็งนะ ใส่ผักขะแยง แกงปลาใส่ผักขะแยงแกงปลาใส่ผักขะแยงเนาะพี่น้อง พี่น้อง กำลังเด้อพี่น้องกำลังโพดเด้อ กำลังโพดแกงปลาใส่บัวค่ะใส่ผักขะแยง ลืมถือหนองนางตู พี่น้อง กำลังโพดเด้อครับพี่น้อง แกงปลาเฮ้า แกงปลาเฮ้าพี่น้อง สีซ้ำขั้นตอนที่ท้ายเอาผักกระแยงลงไป
ปลาดุกจังตัว
สองตัวหน่อย
ผมไม่กินดอก
สองตัวน้อยนะครับพี่น้องอ่ะ เป็นอันสำเร็จเนาะแกงปลาใส่หมักบัว
เพิ่มชูรสในเด้อ
หนวดละแม่ นี่พี่น้องก็จะแซ่บอยู่อะ
คนดังผากินกระถาอยู่เถียง
สวยได้ลูกเอามา
อุ้ยพี่น้อง
นี่แหละ
กลางเป้ แกงปลาเฮา
หอมผักกะแยงแกงหน่อไม้
อ้าว
แกงปลา
แกงปลาอยากกินแกงหน่อไม้กลับไป
หอมผักขะแยงมาแกงหน่อ
พอได้แล้วก็เปลี่ยน
เอาหน่อไม้มาแกงบ่อื่นเนาะ
ไม้ค่ะว่ะ มันในร้านน่ะเป็นตะแกรงหมด
เนาะเอาหน่อไม้มาแกงหน่ออื่นเนาะ
ตักใส่ถ้วยพี่น้อง
จองกับไปเอามานะ
ปลาคอ ปลาคอแล้วก็มักบวบ
อื่นอย่าลืมจองนะ
ปลาดุกนั่น ปลาดุกก็มีแต่งอ
ปลาดุกก็มี
เด็กปลาดุก
พี่น้องส่วนน้ำมันห่อน มีปลาเค็งปลาคอปลาหน่อยปลาแหน่มาพริก ปลาแดกเป็นนัว
อ่ะกินแล้วไง
บอ
เราขวมได้ไหม ขวมจะเป็นกินเลยละตำหูกิน
เอาเนาะเอาลูก
คือวันนี้ทุกทีมันสิตำกุ้งบัดสิลงเนาะ
บัดสิลงบนแล้วพี่น้อง
กระเทินอันนี้มันมีแต่อยากกินข้าวเด้
โอ้ย
เยอะเฮ้ยสังกะสีดำ
เยอะเยอะ
ผีหลอก
อันนี้นะ
หอมหอม
พี่น้องเนี่ย อ้าว
เอาเลย
เดี๋ยวป้าก็ต้องสิเบิ่งอีนี่มันว่า
พี่น้องนี่
เนี่ย เอือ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 
นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง
ตัวปานทองกะ
มาเด้อ อันมาด้วยสองถ้วยนะ
กำลังอันนี้อยู่
อารัวเอารัว แกงปลา เด้เบิ่ง
เดินกินก่อนเลย
บาบาทองไปสิจางกุ้ง
นี่
เค็มหวย
ป้าเป็นจะเสียร้านมาดูพี่น้องชิมือดิมซาลา18 19
21
เออสอง
มา
อ้าว
สองหนึ่ง
เอาขืนมาเที่ยงมาดูนะแม่
ปิดกระเจี๊ยบค่ะ
ไปกินข้าวกินข้าว พูดพูดสหายกินอยู่เทิงหมดแล้วพี่น้อง
มาพี่มาตั้ง
ต้มเห็ดแพง
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
คิดข่าวนะมา หิวแล้วจงกินข้าวมาเถอะ
ข้าวเด้อพี่น้อง
สองงอพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องเด้อหมูแกงบัวแซ่บเลย
มันขาวมันเปียกยัง
อ่ะ
แกงหมักบวบใส่ผักคะแยง หมดครบปลาคอเฉิงตึง
ปลาคอได้พี่น้อง แกงปลาคอก็ปลาดุกนะ
เกี่ยวไปดูคือเพิ่น
มือสองปลาดุกไอ้โอ้ตายไว้สามตัวแต่เสียดาย
โอ้
ปลาดุกนี่หันอะไรมา
ไม่รู้เลยแก
ปนกับเธอหนึ่งได้ปะเรื่อง
แล้วแก
เบิดละเป็นป่า
เออจ้ะ
เดี๋ยวเอามาหาไม้
เอา เขาเฮียวงก็ลืมถือมามีสามคัน
ป่าน ไปที่มันก็ มันไหน
ตำหุงอีกกินกับข้าว
บ่ไปแล้วขึ้นตื่นนอน มันขึ้นตำ
เอาครีมยองอิน
แล้วกินยองจังมา
เดี๋ยวพี่น้อง
ว่ามีแสบไปหลับแล้วนะเบิดเชยได้ของบัว
ดีฮะ
หลับแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยเด้มีปลาคอและปลาดุกและปลาเค็ง
คอใหญ่
ก็ใหญ่ให้ทำฝ่ามือ
บ่ใหญ่ดอกแนวหัวมันน่ะพี่น้องนี่ถือว่าบ่คอน้อยล่ะ หัวจนเป้มอยู่
จะเปลี่ยนช่วงแต่คีนถูกนะ
คือ ไม่คอนดินได้
ศึกษากับเรือ
ปะใช่มันกระเดาะเนาะพี่น้อง
กินน้ำในกล้วยนะพี่น้องพี่น้องกำลังบุกจำตีปานมาเบิ่งดูหาโซ่ผลงานดูบ่ปานเฮ็ดเนี่ย
นี่ไง
เสียโซ่พูน เออ
แน่อยากกูเนาะ
เต็มหน้าอีกอยาก
โอ้โห
หัวในบ้าน
พอดี
ชื่อเบิ่นบุกโจมตีเนาะพี่น้อง
เห็นไหมคะ
เบิ่นบุกโจมตีแหละพี่น้อง อ่อนเชียแซ่บอยู่บ่
ปลาเจ้าของจำเจียวแฉบเลยพี่น้อง
แฟนๆอยากให้ตำอีก
แถวนั้น
ข้างนอกอีก
เดี๋ยวให้เราจะจำหุงเลย
ได้พี่น้อง นี่ มึงหนาทุกคนที่มาแดดแดดกระโดดกระเดียมานี่นะ แดดแบบเอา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 อู้
อ๋อจ้าแล้วพี่น้อง
โอ้พี่น้องซอยข่อยแน่
อ๋อนี่
สิเละอะไรยัง
เขาให้วงเขา
กำหนึ่งเนาะเกี่ยว
น้าแห่งไทยนี่ น้าหยา
อู้มึงหนาไม่น้อยด้วย
เมื่อยพี่น้องหิวน้ำ
น้ำเย็นเลือด
โควิดเขาแล้ว
อย่านะอย่ามาใกล้เด้อ <laughs> พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแรงอะเนาะเพื่อเฮามาเฮือนหน้าเฮาไก่
โอ้ยจะเตรียมน้ำทานี่เด้อบ่อื่นยังเมื่อเด้อ
พี่น้อง เพื่อเฮาสิมาเฮือนพี่น้องอันนี้คือหนาสดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แหละหนาสดนะกระดำเนาะพี่น้องเนาะ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะแม่
อ่ะ <laughs> อ่อนหนาสดด้วยอู้หนาอ่อนแดงนะสาว หนาผัดดำมึงก่อน นี่ก่อน
คนตาดอนมันต้องสนใจเลย ดอนไม่
พี่น้องเอ้ยเบิ่งไปเสียพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่เนาะพี่น้องให้นี่เขากับเกียวแหละเนาะ ให้ตะกะนี่ได้สามไห้มานี่นะ เมื่อนี้ได้สามไห้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ ได้เขาในเทียงเขาเลย อ่อนเขาได้เทียงเขาเลย โอ้ยสะอ่อนหนาแดงตาดำ พูดพี่น้องหนาปัตยานแห้งเลย นี่เดี๋ยวพี่น้องหนาสดนะ แล้วมือละโบกแป้ง มันนี้ก็ออกมาเกี่ยวขาวคือเก่านะพี่น้องเนาะ หลังจากที่น้ำท่วม น้ำในห้องก็ยังอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ดื่มกับฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีมสารา18ในเด้อ วันนี้เมื่อยลายพี่น้องมันแดดแดดแห้งๆแดดจนเจ็บหัวเนาะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสบายดี สบายเด้อ